สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านเข้าสู่รายการ Motorcycle รายการที่วิเคราะห์เจาะลึกทุกความเคลื่อนไหวทุกความเป็นไปในวงการรถจักรยานยนต์ คุณผู้ชมจะได้พบกับเนื้อหาสาระที่เข้มข้นในแบบที่ไม่เคยมีมาก่อน ทิศทางการพัฒนารถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่จะเป็นอย่างไร เทคโนโลยีจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางไหน ติดตามกันให้ได้ในรายการ Motorcycle ทุกวันอาทิตย์เวลาสี่ทุ่มถึงห้าทุ่มทางช่อง ที เอ็น เอ็น สอง ดำเนินรายการโดยผมสุรชัยพันธ์เพิ่มพูนครับ ช่วงแรกของรายการเราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Honda ในการจัดงานแถลงนโยบายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ และการแนะนำรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ล่าสุด นั่นก็คือรุ่น Rebel สามร้อย ซึ่งในงานครั้งนี้ Honda ได้มีการประกาศอย่างยิ่งใหญ่ครับว่า สาม ปีนับจากนี้ไป Honda จะมีมอเตอร์ไซค์ใหม่ สิบเก้า รุ่น ไม่รวมสีสันใหม่ ไม่รวมบิ๊กไบค์และใน สิบเก้า รุ่นนี้จะมีมอเตอร์ไซค์แบบไฮบริดและมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าออกจำหน่ายอย่างเป็นทางการ โดยในช่วงแรกของการแถลงข่าวได้มีการแนะนำคณะผู้บริหารของ Honda ประกอบไปด้วยมิสเตอร์ฮิโรอากิ ฟูนามิ จากเอเชียน Honda คุณอนพพรประภา ประธานกรรมการบริหารของ เอ พี Honda และก็ตามมาด้วยมิสเตอร์โยอิจิ มิซึทานิ ประธานกรรมการบริหารของ เอ พี Honda ถัดมาก็คือคุณสุชาติอรุณแสงโรจน์รองประธานกรรมการบริหารของ เอ พี Honda และคุณอารักษ์พรประภา รองประธานกรรมการบริหารของ เอ พี Honda อีกท่านหนึ่ง จากนั้นก็เป็นคิวของมิสเตอร์ฮิคารุ สึกาโมโตะ จาก Honda อาร์ แอนด์ ดี และปิดท้ายด้วยคุณสมเกียรติ หงเทสากร จากโรงงานไทย Honda Manufacturing โดยการแถลงข่าวเริ่มต้นขึ้นโดยมิสเตอร์โยอิจิ มิซึทานิ ประธานกรรมการบริหารของ เอ พี Honda ได้กล่าวว่าอย่างไรลองฟังกันดูครับ
ในนาม เอ พี Honda ผมขอขอบคุณทุกท่านที่กรุณาสละเวลาและเดินทางมาร่วมงานแถลงข่าวถึงพัทยาในวันนี้ ปี สองพันสิบหก ที่ผ่านมา วงการรถจักรยานยนต์ได้เริ่มมีสัญญาณที่ดีขึ้น คือตลาดตลาดรวมได้เติบโตขึ้น สำหรับ Honda มียอดการจำหน่าย หนึ่งจุดสามเจ็ด ล้านคัน คิดเป็น หนึ่งร้อยหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมา ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ผู้บริหารคนที่สองของ Honda ที่ได้ขึ้นกล่าวแถลงข่าวอย่างเป็นทางการ ก็คือคุณสุชาติอรุณแสงโรจน์ รองประธานกรรมการบริหาร ได้กล่าวถึงการเปิดรถใหม่มากมายถึง สิบเก้า รุ่นใน สาม ปีข้างหน้าไว้อย่างไร ลองฟังกันดูครับ
อะไรบ้างนะครับเรื่องที่หนึ่งนะครับ Product รุ่นใหม่ มองไปเลยครับสามปีต่อจากนี้ไปนะครับมีถึงสิบเก้ารุ่น นะครับ สิบเก้ารุ่นไม่รวมเรื่องของเปลี่ยนสีเปลี่ยนลายไม่รวมนะครับสิบเก้ารุ่นเลย ในสิบเก้ารุ่นนี้เนี่ยครับถือถือว่าเยอะมากนะครับเพราะว่าเราไม่เคยมีสามปีที่ไหนมาทำรถใหม่ๆเลยเนี่ยสิบเก้ารุ่นแล้วเป็นสิบเก้ารุ่นที่เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีมูลค่าเพิ่มทั้งนั้นถ้าจะเอาของแบบธรรมดามาขายคงลูกค้าคงไม่สนใจเราแน่นอนต้องหาอะไรแปลกใหม่ๆอย่างอย่างเช่นรถวันนี้ก็เช่นกันนะครับ เรื่องที่สองครับในเมื่อเทคโนโลยีมาขนาดนั้นเนี่ยนะครับแล้วก็ user เปลี่ยนขนาดนั้นเนี่ยงั้นองค์กรของ Honda เองภายในก็ตามนะครับหรือว่า dealer ต้องเปลี่ยน ต้องเปลี่ยนแปลง ส่วนเรื่องรถรุ่นใหม่หนึ่งในสิบเก้าโมเดลนะครับวันนี้เป็นรถที่แน่นอนครับอย่างที่ผมบอกอะว่าเวลาคนเริ่มมีสตังค์แล้วอยากได้อะไรที่เป็น character ตัวเองอยากเป็นตัวเองที่สุดอะ คอนเซ็ปต์ว่าไงอยากเป็นตัวเองที่สุด แน่นอน มันจะต้องฉีกออกมาแยกกลุ่มออกมาเป็นสินค้ามูลค่าเพิ่มนะครับเดี๋ยวผมจะ เปิดให้ดูครับว่ารถรุ่นนี้นะครับตัวจริงๆเป็นยังไงนะครับ
Honda เปิดตัว Rebel สามร้อย เป็นครั้งแรกในโลกที่เมืองไทยของเรา โดยจะมีการใช้ไทยเป็นฐานผลิตส่งออกไปยังตลาดทั่วโลกครับ และในช่วงนี้เราจะมาฟังคำสัมภาษณ์ของคุณสุคติสัพพวัฒน์ผู้จัดการทั่วไปของบริษัท เอ พี Honda จำกัด กล่าวให้สัมภาษณ์อย่างไร ลองฟังกันดูครับ
ครับวันนี้เราก็มาพบกันนะครับในงานเปิดตัว Rebel สามร้อย นะครับตัว Rebel สามร้อย เนี่ยเป็นรถรุ่นใหม่นะครับที่ เอ พี Honda ภูมิใจนำเสนอนะครับตั้งแต่เปิดปี สองพันสิบเจ็ด มานะครับเรามีการเปิดตัวรถรุ่นใหม่ก็รุ่นนี้เป็นรุ่นแรกนะครับสำหรับกลุ่ม Target นะครับที่เราวางไว้สำหรับ Rebel สามร้อย ก็เราต้องการที่จะเจาะกลุ่มตลาดนะครับ User ที่เป็น Gen Y นะครับเป็น User ของหรือกลุ่มผู้ใช้กลุ่มใหม่นะครับตัว Rebel สามร้อย เนี่ยเรามีการพัฒนานำตัวเครื่องยนต์นะครับของตัว ซี บี อาร์ สามร้อย อาร์ นะครับเข้ามาเพื่อที่จะใช้กับตัว Rebel Rebel สามร้อย เนี่ยมีคอนเซปต์ภายใต้ Custom Bobber นะครับโดยที่เป็นลักษณะของตัวรถที่ขับขี่แบบสบายๆนะครับขับขี่โดยใช้เรื่องของกำลังรอบต่ำนะครับทำให้มี torque นะครับที่ค่อนข้างจะดีนะครับเข้ามาทำการขับขี่ เพราะฉะนั้นนะครับในเรื่องของสไตล์การขับขี่เนี่ยจะเป็นอีกสไตล์การขับขี่หนึ่งซึ่งคิดว่านะครับทางผู้ใช้นะครับรุ่นใหม่นะครับหลาย ๆ ท่านเนี่ยอาจจะยังไม่เคยสัมผัสกับสไตล์นี้นะครับก็อยากจะให้ลองมาสัมผัสดูสำหรับในเรื่องของราคานะครับที่เราวางไว้นะครับราคาแนะนำเนี่ยนะครับสำหรับตัว standard จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท ซึ่งตัวนี้เองเนี่ยเรามองว่าน่าจะทำการเอื้อมถึงนะครับได้ง่ายสำหรับนะครับกลุ่ม Target User แต่ในงานนี้เนี่ยเราจะมีการเปิดนะครับในเรื่องของ Raw Edition นะครับที่มาพร้อมกับ เอช ทู ซี นะครับที่เป็นอุปกรณ์ในการตกแต่งนะครับซึ่งมีด้วยกัน สอง แบบด้วยกันนะครับก็คือตัวแบบ Black Edition กับตัว Red Edition นะครับซึ่งเป็น Raw หนึ่ง กับ Raw สองนะครับซึ่งจะมีลักษณะของการแต่งนะครับที่แตกต่างกันไป เพื่อแสดงความเป็นตัวตนของผู้ใช้นะครับยังไงก็ตามนะครับอยากจะเรียนเชิญทุกๆท่านนะครับลองไปพบกับตัวจริงได้ที่ร้าน Wing Center ทั่วประเทศนะครับโดยจะเริ่มวางจำหน่ายตั้งแต่วันที่ สอง กุมภาพันธ์เป็นต้นไปนะครับไปเจอตัวจริงกันนะจะทำให้รู้ว่า Rebel นะครับสามร้อย เป็นอย่างไรนะครับก็อยากให้ทุกท่านไปลองเป็น ตัวตนของตัวเองนะครับหรือ express yourself นะครับ
สำหรับ Honda Rebel สามร้อย วางจำหน่ายตามโชว์รูมของ Wing Center ทั่วประเทศไทย ขายควบคู่ไปกับ Rebel ห้าร้อย ซึ่งมีจำหน่ายตามโชว์รูมของ Big Wing ที่มี สิบเก้า แห่งทั่วประเทศ โดยทั้งสองรุ่นใช้โครงสร้างตัวถังท่อเหล็กกลม และชิ้นส่วนภายนอกเหมือนกันทั้งหมด แตกต่างกันที่เครื่องยนต์แบบ สอง สูบและสูบเดียว โดย Rebel สามร้อย ใช้เครื่องยนต์ สามร้อย ซีซี ของ ซี บี อาร์ สามร้อย อาร์ วางราคาไว้เพียงแค่ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท จับต้องได้ง่ายกว่า Rebel ห้าร้อย นับเป็นการกลับมาสร้างกระแสนิยมกับกลุ่มมอเตอร์ไซค์คัสตอมสไตล์อเมริกันอีกครั้งหนึ่ง หลังจากเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้ว Honda ได้เป็นผู้นำในกลุ่มนี้ด้วย Honda Phantom สองร้อย ซีซี และจากการยืนยันของผู้บริหาร Honda ได้กล่าวไว้อย่างมั่นใจว่า สาม ปีนับจากนี้ไป Honda จะมีโมเดลใหม่มากถึง สิบเก้า รุ่น รถสปอร์ตในตระกูล ซี บี อาร์ หนึ่งห้าศูนย์ อาร์ และ ซี บี อาร์ สามร้อย หรือ ซี บี อาร์ สามห้าศูนย์ อาร์ จะมีการเปิดตัวหรือไม่ในปีนี้ บอกคุณผู้ชมเลยครับว่าห้ามกระพริบตา จากข้อมูลเชิงลึกยืนยันมาครับว่าทั้ง ซี บี อาร์ หนึ่งห้าศูนย์ อาร์ รวมถึง ซี บี อาร์ สามร้อย หรือ ซี บี อาร์ สามห้าศูนย์ อาร์ นั้นจะมีการเปิดตัวอย่างแน่นอนในเมืองไทยของเรา จะเป็นช่วงไหนและมีราคาเท่าไหร่ ต้องติดตามกระแสข่าวกันต่อไป และในส่วนของรถมอเตอร์ไซค์แบบไฮบริด เครื่องยนต์ผสมไฟฟ้า รวมถึงรถไฟฟ้าเพียวๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั้น จะมีการเปิดตัวเมื่อไหร่นั้นต้องบอกเลยครับว่าเป็นก้าวย่างครั้งใหม่ของ Honda ในเมืองไทย และจะเป็นต้นแบบของ Honda ในหลายประเทศทั่วโลก และในปีนี้ Honda ยังมีแผนแนะนำ Big Bike อีกหลายรุ่น ประกอบไปด้วย ซี บี อาร์ หนึ่งพัน ดับเบิลยู อาร์ X Adventure เจ็ดห้าศูนย์ ในงานมอเตอร์โชว์ที่จะมาถึง เรื่องราว Big Bike ของ Honda เป็นอย่างไร สัปดาห์หน้ามาติดตามความเคลื่อนไหวกันต่อ และในเบรกนี้เวลาก็หมดลงแล้ว พบกันต่อในช่วงหน้าพักสักครู่ครับ